หิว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 วันนี้ตั้งใจจะมากินยำที่ห้วยขวางคิดไว้แล้วนะว่าถ้ามาวันจันทร์คนต้องไม่เยอะสรุปคนเยอะจ้าเลยมุดดินข้ามถนนไปฝั่งน้องครับ
คิด ส เลย ว่า
จะไปกินบุฟเฟ่ติ่มซำ
กับ
มุดมุดไป
พื้น
บันไดเลื่อนไปฝั่งตรงครับขึ้นมาจากดินก็เจอของกินเต็มไปหมดก็เดินทางไปร้านติ่มซำกันเลยคิวเยอะรอนะเดินไปจอดแฟร์ดีกว่า
พ่อ แล้ว โอ้ เรียก คน
เยอะหนักเลยทีนี้ช่างแม่งหิวร้านแรกเลยแล้วกันไข่ปลาหมึกย่างได้ละได้ละ
โอ้ย ละ ไข่ ได้
ต่อเลย มาลาที่ร้านเขาไปเลือกมาลาก่อนชอบมากเอาเผ็ดสุดเลยนะ
มี ย มี
ชอบแซ่บๆเลือกเสร็จแล้วก็ให้พี่เขาย่างคิวสิบนาทีไปร้านอื่นกันดีกว่าแล้วมีก็เกิดหิวน้ำขึ้นมาคุณแม่ซื้อน้ำปั่นให้หน่อยครับแล้วถึงแล้วร้านแซลมอนย่างเนยระหว่างรอย่างหมีก็กินน้ำปั่นไปก่อนได้แล้ว
ลา แล้ว คน ถึงแล้ว ร้าน ได้แล้ว หอมมาก
ไปเดินทางกันต่อเพื่อนดูสิคนเยอะมากเลยนี่มันวันจันทร์นั่นเนี่ยนี่ร้านยำมาร้านติ่มซำก็คนเยอะอุ้ยนี่ร้านอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันโมจิย่างนี่นะเอาเอาแม่มีรสช็อกโกแลตกับรส
เพื่อน นี่ นี่ ร้าน อุ้ย อ่ะ เอา มี
original เอาอะไรดีอะแม่สองอย่างเลยละกันย่างร้อนๆเลยรอพี่เขาใส่ท็อปปิ้งก่อนถามเอาถั่วเอาช็อกโกแลตแม่มีลดความอ้วนอยู่เรื่องช็อกโกแลตซะงั้นอุ้ยน่ากินจังเลยแม่เอ้ยได้แล้วก็ไปกันต่อเลยคนเยอะมาก
เอา อย่าง ร เขา คุณ เลือก แม่ ได้ คน อุ้ย
นี่ร้านอะไรอ่ะน่ากินนะ
นะ อุ้ยจะ
คนเยอะจังเลยอ่ะร้านอื่นดีกว่า
ไป ว่าแต่น่ากินจังเลยเนาะ
มีเลยหันไปถามแม่ว่าจะลองไหมบอกไม่เอาไม่เอาร้านนี้ไม่เอาคนเยอะ
แม่ ร้าน เหนื่อย
แวะกินข้างทางนี่แหละงำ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 อันนี้ก็คือหม่าล่าที่สั่งไว้ก่อนนะนี้นั่นเองแซ่บซีดลิ้นชาสุดๆอันนี้ของมีงำมามานะใหญ่แซลมอนย่างเนย
เผ็ด ส่วน แซ เงี้ย
แม่แม่อันเนยนะ
ยา
อันนี้ แม่ลดความอ้วนไม่ใช่หรอกินแววเวลหมีจะไปเดินต่อแล้วระหว่างที่คุณแม่กำลังถ่ายคลิปอย่างอร่อยอร่อยก็แอบแทะหม่าล่าอยู่ข้างหลังฟินสุดๆแซลมอนย่างเนยมาได้สองแล้วนะก็อ้วนละแล้วหมีก็ไปเจอหอยเชลล์ย่างชีสมาคนละสองฝาน่ากินไหมน่ากินคนเยอะมากจนเมื่อวานต้องบูชาจานไว้เหนือหัวไอ้มุมแล้ว
แม่ เรา ถ่าย หมี เงย แม่ เดี๋ยว จัด นะ คน ได้ แกะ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 
สรุปว่าแกะไม่ออกจ้า
จัด
หอยมาเลยและกันช่างน้ำจิ้มมาละแมรี่บอกว่าขอเปิดก่อนไปเลยจ้า
แม่ กัดตัก มี
ความพยายามในการตักสูงมากอ่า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 
อะ
อะไรไหมอะไรไหมหวานไม่สนอะไรสดเข้าไปทั้งอันเลย
ส่วน งอมงามงอมงาม
แล้วคุณแม่ก็หันมาป้อนหมีแม่ใหญ่มากแล้วมันอร่อยนะ
เอ้ย เฮ้ย บอก
เลยว่าน้องอร่อยมากจนอยากกินอีกสักเซตคุณแม่บอกคนเยอะไม่เอาแล้วหาอย่างอื่นกินต่อดีกว่าหน้านี้ที่เดินไปเดินมาเห็นร้านเนยกรอบเนี่ยแวะไปแวะมาหลายรอบนี้มาถึงแล้วก็จัดมาเลยจ้า
แอบ ไป ก่อน ก็ รอบ ไม่รอด
น้ำมือของข้าหรอก <laughs> แม่กินเลยกินเลยแม่บอกไม่เอาอ่ะเก็บไปกินที่บ้านไม่มีอะไรกินนะ
แม่ เดี๋ยว โอ้โหเขาปาดได้อย่างช้ำช้อสุดๆเลย
ถ่ายหมีลองขูดดูมันจะเป็นยังไงวะ
ข้าน้อยขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์
ไปหาอย่างอื่นกินกันดีกว่าโอ้ยเซมเบ้แม่ไปดูกันหนึ่งแผ่นใหญ่ๆจกๆแพ่เอาใส่กุ้งโปแล้วก็ปลาหมึกด้วยนะแพ่ตอนทับหมีไม่ได้ถ่ายนะหมีเริ่มเสร็จแล้วพี่เขาก็มาผัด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 ให้กรอบแล้วก็เอาซอสมาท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 าแววไวเว
เอา เอา ตอน พอทับ เสร็จ ได้ มี
ไปกินก่อนนะ
เอออิ่ม